อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ มิสเตอร์ Hunter จอมพรานพาทัวร์ใน อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะครับ กับ Spirit of Amazon อี พี ที่แล้วเราลากันไปด้วยการสร้างแคมป์ที่พัก บริเวณโรงงานร้างนะครับ ที่เราพบในแผนที่สองนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้เราจะมาสำรวจกันนะครับ ว่าโรงงานแห่งนี้มีไอเทมเด็ดๆอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ได้ทำการจิกหม้อสนามนะ ที่อยู่ในโรงงานนี้มาแล้วนะ เอาไว้สำหรับทำเครื่องผลิตน้ำนะครับ เพราะว่าพื้นที่แห่งนี้มันไม่มีน้ำดื่มนะ หาน้ำยากนะ ผมก็เลยจำเป็นที่ต้องสร้างเครื่องกรองน้ำนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการหลงหรือลืมนะ ผมจะเอากระดองเต่าแทนเลยแล้วกันนะ ไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะพกพกหม้อนี้ไปตลอดนะครับ ตามคอนเซปต์เดิมของซีซั่นที่แล้วนะครับ ชีวิตนี้ขาดหม้อไม่ได้นะครับ ต้องเอาหม้อไปด้วยนะครับ อ่ะโอเค ทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยนะครับ อ่ะ เราจะเริ่มจากการค้นหาด้านตรงนี้ก่อนนะ เหมือนเห็นกระป๋อง กระป๋องเปล่านี่ก็เราก็จะเอาไว้ใช้สำหรับ อ่า การทำเสื้อเกราะนะครับ ที่เป็นโลหะนะ มีอะไรอีกไหมฮะ โอ้ มีมีดอีโต้ มาเจนเต้นะครับ อ่ะ เปลี่ยนกับค้อนเราเลยก็แล้วกันนะครับ เพราะใช้ประโยชน์เหมือนกันนะ เออ มีอะไรอีกเนาะ ด้านนี้น่าจะหมดแล้วมั้งครับ อืมอาหารกระป๋องก็เยี่ยมยารักษาโรคนะครับ แหมมีน้ำส้มด้วย อันนี้ก็จดหมาย โอ้ นี่ไง นี่คือเหตุผลไง ที่เขาบอกว่าคนเถื่อนนะ พยายามโจมตีโรงงานแห่งนี้นะครับ เราจึงพยายามวางยาพวกมัน นั่นก็คือวางยาพิษไว้ตามแหล่งน้ำนะครับ นี่นะครับ คนเถื่อนอยู่ตรงนี้นะ อ่า ว้าว รู้สึกว่าเราจะเจอแผนที่นะครับเนี่ย อ่ะ เราหยิบเลยแล้วกันนะครับ ว้าว มันยอดเยี่ยมเลย นี่มันคือชีวิตของเราเลยนะครับเนี่ย ว้าว เราได้แผนที่สองแล้วนะครับเนี่ย อยู่ที่โรงงานนี่เองนะ เดี๋ยวแผนของวันนี้เราจะเดินทางไปสำรวจนะครับ บริเวณขอบตรงนี้นะ เพราะว่าผมคิดว่าตรงนี้น่าจะมี อะไรบางอย่างที่เป็นเบาะแสนะครับ แล้วก็ถ้ามีเวลา เพียงพอเราก็จะมูฟไปที่ฝั่งนี้นะครับ เพื่อที่จะค้นหาต่อไปนะ ส่วนป่าด้านทิศเหนือนี่เราค่อยว่ากันทีหลังนะครับ มีอะไรไหมเนาะ อ่านกระป๋องมีช้อน ช้อนไว้ทำไร ไม่รู้นะมีช้อนไว้ทำไร ท่านไหนรู้ว่าช้อนไว้ไว้ทำไรบอกหน่อยแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ไว้ทำไรนะ ช้อนเนี่ย เออ ปกติก็ไม่ได้ช้อน ใช้ช้อนทานอาหารนะครับ อืม รถนี่มีอะไรต่อ โอ้ รู้สึกว่าเราจะเจอกระติกน้ำนะครับเนี่ย ว้าว นี่ นี่มันคือชีวิตเลยนะครับเนี่ย ดื่มน้ำเลย ทิ้งละ อันนี้มันจะกิน มันจะบรรจุน้ำได้แค่หกสิบนะครับ ส่วนไอเนี่ยจะสามารถบรรจุน้ำได้ร้อยนะ กระติกน้ำนี่จะดีมากเลยนะครับเนี่ย โอเค อันที่จริงแล้วมันน่าจะมีเสา อากาศนะครับ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะเก็บมาแล้วแหละนะ ก็คือวิทยุสื่อสารนี่นะครับ เอ้า อ๋อ นี่กิ่งไม้ โอ้ ไม่ใช่ ตกใจหมดนะ ไปครับ เราเดินทางกันดีกว่านะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสีย เวลานะครับ อ๋อ เผลอหยิบอีกแล้วตลอดเลยนะครับ โอ้ ตอนนี้กระเป๋าผมก็หนักแล้วนะครับ สี่สิบสาม เดี๋ยวผมจะลงไปล้างไม้ล้างมือก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินทางนะ เพราะว่า ร่างกายของผมสกปรกมากนะครับ ตอนนี้หยิบอะไรกินไม่ได้นะฮะ แป๊บ โอเค ขณะนี้ผมก็ พร้อมแล้วนะครับ ที่จะเดินทางไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ตามแผนของเรา เพื่อที่จะไปหา จุดเบาะแสพิเศษนะครับ ไป ไปกันเถอะ ระหว่างนี้คุณควรที่จะมองหา สมุนไพรไปด้วยนะครับ เผื่อเราจะไปเจอคนป่าบาดเจ็บนะครับ เอ่อ โอ้ เราเจอแม่สาวน้อยอยู่ตรงโน้นนะครับ เราไม่พลาดที่จะทักทายเธอนะครับ นี่ ไอตัวร้ายนะ ไป รู้สึกว่าเราจะเจอเจ้าถิ่นนะครับ โอ้ ทำไงดี สวัสดีครับพี่ พี่ครับ สวัสดีครับ อยู่กันไหมครับพี่ โอ้ ทำอะไรอยู่ นี่ โอ้โห ใจเย็นพี่ ใจเย็น ไอ้ยา โอ้โห ปาหินใส่ด้วย โกรธจัด ฆ่าเพื่อน โอ้ย อุ้ย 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 อย่าเข้ามา เจอมอนยันหลัก โอเค อันที่จริงแล้วเนี่ย คนไทยเนี่ยก็มีชื่อเรียกคนป่าประเภทที่ชอบทำร้ายคนอื่น ที่แบบกินเนื้อคนเป็นอาหารเนี่ยนะ เราก็เรียกเขาเหมือนกันนะ นั่นก็คือสางเขียวนะ คือพวกเขาจะมีลำตัวมีอวัยวะสรีระที่มันคล้ายๆคลึงกับสัตว์ป่านะครับ เขาจะมีความแข็งแรงมีความคล่องแคล่วเหมือนสัตว์ป่าเลย เพราะว่าพวกนี้เขาจะอยู่ในป่ามาตั้งแต่เกิดนะครับ นี่มีนิสัยดุร้ายนะครับเนี่ย สางเขียว สางเขียว นะ ชื่อมันไว้ ก็ถ้าท่านไหนเคยอ่านพวกนวนิยายนะครับ พวกเพชรพระอุมาเนี่ยก็จะมีการอธิบายเรื่องของสางเขียวเอาไว้นะครับ ผมขอเก็บเห็ดฟ้าก่อนแล้วกันนะ ส่วนคนป่านะครับ ที่ ที่เราเห็นอย่างเช่นเผ่ามัวกีอะไรอย่างเงี้ย ก็ทางเราก็มีชื่อเรียกเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็มีความคล้ายคลึงกับ คนป่าในภาคเหนือของประเทศไทยนั่นก็คือเผ่าตองเหลืองนะครับ หรือมะลากปรีนะฮะ นี่เห็นไหมก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะ แต่ตอนนี้ผมต้องหาสมุนไพรก่อนละ มีไหมเนาะนี่ก็สิบโมงแล้วนะครับเนี่ย อ้าวไปไหนนี่ โอ้ยนั่นไง นั่นไง สันหางลิกๆ อยู่ไหนหนอ โอ้ย หลบอยู่ตรงนี้ มันช่างร้ายกาจนะครับ โอ้ เดี๋ยวเรารีบทำแผลก่อนแล้วกันนะครับ โดนกัดนะ โดนจนได้นะ <laughs> อ่ะ โบะไปป่าบริเวณแถบนี้ค่อนข้างที่จะมีความอันตรายนะครับ ก็แนะนำให้เตรียมความพร้อมให้ดีนะครับ มันยากแล้วนะ พอสมควรเลยแหละ อืม ผมจะเดินมาทางทิศตะวันตกนะครับ เฉียงใต้นะ โอ้ รู้สึกว่าผมจะเจอโพรงถ้ำนะครับ นี่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยครับ ว้าว เราเจอถ้ำแล้วนะครับเนี่ย เข้าไปดีกว่าครับ อืม โชคดีนะครับ มีอาหารยังชีพเนาะ กินเลยนะ อะไรกินได้กินไปก่อนครับตอนนี้ เออ กินไปก่อนแล้วกันนะ เออ นี่เห็ดฟ้านี่มีประโยชน์มากนะครับ เพิ่มทั้งพลังงานแล้วก็ แก้ไข้ได้ด้วยนะ โอ้ ผมว่าผมทานยาก่อนดีกว่าเนาะ ไหนๆก็มียาละ กินเลยหายแล้ว อืม ไป อืม รู้สึกว่าผมจะเจอพี่เขาบาดเจ็บอยู่ตรงนี้นะ โอ้ สวัสดีพี่เป็นไรครับ เอาอะไรกินได้บ้าง กินได้ไหม ไม่ได้ กินได้ไหม ไม่ได้ อ่ะ กินถ่านได้ไหมอ่ะ ไหวไหม สี่อ่ะ สาม โอ้ ต้องมีถ่านนะครับเนี่ย เออ เราถ่านไม่มีนะครับเนี่ย เป็นคนที่ไม่ได้เอาถ่านไว้นะครับ อาจจะต้องทิ้งเขาไว้ก่อนนะครับ ไม่เป็นไร โอ้ รู้สึกว่าผมจะเจอ หินในตำนานด้วยนะครับเนี่ย
Grab the paddles.
โอ้ เจอแล้วครับ บางครั้งเราอาจจะต้องทิ้งภารกิจไว้ก่อนนะครับ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวค่อยหาใหม่ มีถ่านแค่นี้นะ เดี๋ยวคราวหลังเนี่ยเราเตรียมถ่านมาเยอะๆนะครับ จะได้แก้โรคท้องเสียพี่เขา อืม ทางถ้ำก็ไม่น่ามีอะไรนะ เป็นทางเชื่อมหากันเฉยๆนะครับเนี่ย ไป ไปกันเถอะครับ นี่ โอ้ เราออกมาตรงนี้เนาะ แล้วเราจะเดินขึ้นไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เพื่อที่กลับไปบริเวณ เอ่อ ที่เป็น แคมป์พักของเรานะครับ ไป ไปเถอะครับ เฮ้ย เดี๋ยว ว้าว ผมเจอต้นไม้นี้ ว้าว เยี่ยมเลย อ่า ผมจะเอาต้นไม้สมุนไพรนี้ไปให้พี่เขานะ เพราะว่าสมุนไพรนี้สามารถที่จะแก้ไข โรคร้ายได้นะครับ อ่า เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนนะ นี่นี่ อ้าว อ่า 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 กินไปพี่กินไป หายไหม โอ้ยัง ยังเหลืออีกตั้งหนึ่งหนึ่ง โอ้ย ไม่มี กลับไปใหม่ <laughs> โอ้ คือสมุนไพรเมื่อกี้เนี่ยมันลดได้แค่สองนะ แต่พี่เขาป่วยระดับสามนะครับ โอ้ เอาไงดีอะ อืม เกมนี่เขาก็ใจดำกับเราเหมือนกันนะ เออ ให้อันเดียวก็น่าจะหายแล้วเนาะ ลำบากที่ต้องไปหาอีกนะครับ มันไม่ใช่หาง่ายด้วยดิ ระหว่างนี้ผมก็จะเดินกลับไปเลยแล้วกันนะครับ น่าจะถอดใจกับพี่เขาแล้วนะครับ ช่วยเหลือได้แค่นั้น เออ กลับไปที่โรงงานใหม่ดีกว่า เราน่าจะเตรียมฐานไว้เยอะกว่านี้นะครับเนี่ย อ่ะ เรากลับมาแล้วนะครับ นี่ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ กินน้ำซะหน่อย โอ้โห หมูนี่มันก็มาหยามเราเหลือเกินนะ อันที่จริงนะครับ หมูป่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากนะครับ ถ้าคุณเจอหมูป่าในป่าเนี่ย คุณไม่ควรที่จะเข้าไปใกล้มันนะ เพราะมันไม่ใช่หมูนะครับ มันดุยิ่งกว่าเสืออีกนะ มันวิ่งเข้าหาคนเลยนะเนี่ย หมูป่าเนี่ย แล้วอย่ายิงหมู อย่าตามหมูลำบากเด็ดขาดนะครับ เวลาคุณยิงมันแล้วเนี่ย แล้วคุณไปตามมันเนี่ย โอกาสที่คุณจะถูกมันซุ่มโจมตีเนี่ยมีสูงมากนะครับ สมัยก่อนเนี่ย ญาติผมลุงผมนี่แหละนะ เขาเคยไปล่าหมูป่าเนี่ย เขาก็จะมีประสบการณ์พอสมควรนะครับ ที่จะ อ่า เล่าสู่กันฟังได้นะครับ โอเค ผมจะกินมันเลยแล้วกันนะ ผมไม่สนใจเลยละ มา อ่า เดี๋ยวผมจะเดินทางไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บนะ นะครับ ผมจะเดินทางไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ มาด้านนี้แล้วผมก็จะข้ามไปที่ฝั่งโน้นเนี่ยนะ ตามภาระ ตามแพลนที่ผมวางเอาไว้นะครับ ไป ไปดีกว่านะ ตะวันออกเฉียงใต้อยู่ตรงไหนนะ อ่ะ ทางนี้นะครับ ไป ไปครับตอนนี้ปัญหาที่เราเจอที่สุดนั่นก็คือการหาแหล่งน้ำนะครับ เราไม่สามารถทานน้ำในลำธารปกติได้นะครับ ซึ่งก็เป็นความยากอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วไหนจะต้องมาหาสมุนไพรรักษาคนป่าอีกนะครับ มันก็ปวดหัวนะสำหรับเกมนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะพาทุกท่านเดินป่าเหมือนเดินเล่นในสนามหน้าบ้านให้ได้นะครับ นะ พยายามเดินมาทางนี้นะ แล้วก็พยายามมีสตินะครับ อยู่เสมอ แล้วก็เตรียมความพร้อมอยู่เสมอนะครับ อืม เจอมะพร้าวเนี่ย อ่ะ ดื่มน้ำมะพร้าวนะ กินเลยนะ อ่ะ ไป ไปครับ อ่า ตอนนั้นหินในตำนานนั้นเราเปิดแล้วเนาะ ไป ไปต่อ ปั๊บ โอ้ เราเจออะไรอีกแล้วเนี่ย อุปสรรคนี่มีอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเนี่ย <laughs> เออ อ่ะ ไป ไปครับ อืม นี่ ตัวร้ายนะ งูหางกระดิ่งนะครับ เอ่อ เส้นทางตรงนี้เนี่ยทุกท่านอาจจะคุ้นเคยกันมาแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเราเคย เอ่อ มาสำรวจกันแล้วนะครับ ตั้งแต่ซีซั่นแรกนะครับ หลับตาเดินก็น่าจะได้แล้วมั้งครับผมว่านะ หลายท่านน่าจะมีความชำนาญพอสมควรแล้วแหละ อืม ที่แห่งนี้เหมาะสำหรับการตั้งแคมป์มากเลยนะ เพราะว่ามีแหล่งอาหารนะครับ นั่นก็คือหมูป่านะครับ อืม โอ้ นี่ อย่าลืมที่จะเก็บเอาไว้นะครับเนี่ย แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเราเก็บใบเนี่ย เดิมทีมันจะมีอายุอยู่นะ แต่ตอนนี้ไม่น่ามีแล้ว เออ ดี ไม่ต้อง ไม่ต้องมีอายุ ก็สามารถเก็บได้ตลอดนะครับ ถ้าเจอก็เก็บเลยนะครับ ใบนี้ เอาไว้ใช้ประโยชน์นะ โอ้ รู้สึกว่าผมจะเจอหมู่บ้านแล้วล่ะครับ อืม มีเด็กนี่ด้วย หนึ่งคนมีเนื้อหมูป่า เอาขอย่างหน่อย ฝากย่างนิดนึง <laughs> ไม่ให้ย่างด้วย ใจดำจริง อาจจะต้องคุยกับเขาก่อนนะเนาะ อ่า สวัสดีครับพี่ มา
Dahun kale sakuya mo. Malayabawaka wash balan. Oh, oh. La gunje.
อืม
We go de. Le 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 le.
ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยอยากจะเป็นมิตรกับเราเท่าไหร่นะครับเนี่ย
Opone dahune. Kosh kosh kosh.
ไม่เหมือนเผ่ามัวกีเลยนะ
Hello.
เผ่านี้รู้สึกไม่ค่อยชอบหน้าเรา
Eh, ongkala sele mole la. Ko chako. Kan ma gan de loya za la le le.
นี่ดูเขาพูดนะครับ ดูเขาพูดมา
Moyes.
มากล่าวหาเราอีกว่าเราพาความเดือดร้อนมาให้เขานะครับเนี่ย อังการาชานะครับ เผ่านี้ อืม นี่ก็เป็นมะรากปีนะครับ กลุ่มที่สองที่เราเจอใน Spirit of Amazon นะครับ คิดว่าเขาน่าจะให้เราก่อไฟอยู่มั้งผมว่านะ นี่ไง ย่างเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็คัดอันไหนที่กินได้กิน อันไหนที่กินไม่ได้ก็ทิ้งนะครับเนี่ย ผมคิดว่าเราอาจจะต้องตั้งฐานทัพหรือแคมป์ที่พักไว้บริเวณตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราอาจจะต้องแวะเวียนมาหาเขาบ่อยๆนะ งั้นผมจะสร้างบ้านอยู่บริเวณตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ขณะนี้ผมก็ทำการวางแผนเอาไว้นะ นั่นก็คือผมสร้างแคมป์ไว้ข้างๆหมู่บ้านชนเผ่า แล้วก็อาจจะต้องมีชั้นวางของนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะเก็บพวกสัมภาระที่จำเป็นเอาไว้บริเวณตรงนี้เพื่อสแปร์ไว้นะครับ เอ่อ สาเหตุที่ผมมาตั้งตรงนี้เป็นเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องเคลียร์น้ำนี้ให้กลายเป็นสีที่กินได้ก่อนนะครับ แล้วก็ด้านหน้านั้นก็เป็นแหล่งอาหารโปรตีนนะครับ มีหมูป่าอยู่ด้วย เดี๋ยวอีกนิดนึงก็คือผมจะสร้าง อ่า ที่ตากเนื้อแห้งเอาไว้ด้วยเนาะ นี่นะครับ เพราะว่ามันจะเอาไว้ใช้สำหรับการทำเนื้อเพื่อที่จะให้เนื้อเราเนี่ยสามารถเก็บรักษาได้นานนะครับ เราถึงต้องทำที่ตากเนื้อเอาไว้บริเวณตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ โอเค โอเคครับ สำหรับวันนี้ อี พี นี้เราอาจจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน เดี๋ยวผมจะสร้างตรงนี้ให้เสร็จแล้วเรามาพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้สนุกมากเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ